ธุรกิจจีนเข้ามาแย่งตลาดไทย ตั้งแต่รถยนต์มือถือของใช้แอปอีคอมเมิร์ซไปจนกระทั่งไอศครีม มันเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นได้ยังไง ประเทศไทยเรามันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ ในวิดีโอนี้ผมจะมาวิเคราะห์เกี่ยวกับสถานการณ์ในเชิงลึกครับ สวัสดีครับผมโจ้นะครับ ผมเป็นที่ปรึกษาทางการตลาดเชิงกลยุทธ์ให้กับธุรกิจในประเทศไทยมามากกว่า สิบ ปีแล้วครับ ซึ่งสถานการณ์ที่ธุรกิจจีนไปบุกประเทศต่างๆ แล้วทำให้ธุรกิจในประเทศนั้นๆเดือดร้อนกันเนี่ย มันเป็นสิ่งที่พวกเราได้ยินจนคุ้นชินกันแล้ว แต่ผลกระทบที่มันเกิดขึ้นอย่างแท้จริง ผมมั่นใจนะครับว่าคนส่วนใหญ่ยังไม่เข้าใจมากพอครับ เพราะคนทั่วไปเข้าใจแค่ว่าคนจีนเขามาตัดราคาขายของแข่งกับเรา คนกลางขายของไม่ได้ แต่ในความเป็นจริงมันมีอะไรลึกกว่านั้นเยอะมาก มันก็เลยทำให้เราต้องตั้งคำถามแรกไงครับว่าสถานการณ์ที่มันเป็นอยู่ปัจจุบันเนี้ยมันเกิดขึ้นได้ยังไง เพราะก่อนที่เราจะเข้าใจมันได้ เราต้องรู้นะครับว่าธุรกิจจีนเขาถูกขับเคลื่อนด้วยอะไร ซึ่งหลักๆแล้วธุรกิจจีนไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่ เขาถูกขับเคลื่อนโดยแรงผลักดันของรัฐบาลจีนครับ ดังนั้นไม่ต้องสืบนะครับว่าสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นตอนนี้มันมาจากไหนกันแน่ เพราะถ้าใครที่คุ้นเคยกับสภาพแวดล้อมการแข่งขันธุรกิจของประเทศจีน เราจะรู้นะครับว่าการแข่งขันมันเข้มข้นและดุเดือดมากๆ จนแทบจะไม่มีพื้นที่ที่จะทำอะไรได้แล้ว ดังนั้นมันก็เลยเป็นที่มาของนโยบายรัฐบาลจีน ที่เขาอยากจะผลักดันให้ธุรกิจของเขาเนี่ยไปแข่งขันกันในต่างประเทศบ้าง ไม่ใช่แค่ว่ามาแข่งขันในประเทศเพียงอย่างเดียว เพราะการทำแบบนั้นเนี่ยมันจะทำลาย Ecosystem และทำให้ธุรกิจต้องขายตัดราคา จนการทำธุรกิจมันกำไรบางมาก ถ้าเทียบกับของตะวันตกครับ ซึ่งการทำแบบนี้มันจะลดความกดดันของการแข่งขันภายในประเทศได้ แล้วอย่างเนี่ยผมบอกเลยนะครับว่าธุรกิจจีนพวกนี้เขาไม่สามารถขยายด้วยตัวเองได้ และทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันลื่นไหลขนาดนี้ ถ้าไม่มีรัฐบาลจีนมาช่วยเจรจาเปิดทางก่อนครับ ดังนั้นถ้าเรามองในมุมของรัฐบาลจีนที่เขาอยากจะปกป้องผลประโยชน์ของธุรกิจประเทศตัวเอง มันก็เป็นสิ่งที่ถูกต้องและควรจะทำแล้ว แต่ถ้ามองในมุมของประเทศที่ถูกตีตลาดเนี่ยยังไงมันก็ลำบากครับ เพราะอำนาจในการแข่งขันของบริษัทจีน มันยิ่งใหญ่และมหาศาลมาก ขนาดอเมริกาเอง ประเทศมหาอำนาจขนาดนั้นยังไม่สามารถต้านทานเขาได้ บ้านเราประเทศไทยเล็กๆ ไม่มีทางหรอกครับที่จะสู้เขาได้ เพราะฉะนั้นมันก็เลยเชื่อมโยงมาถึงอีกคำถามหนึ่งที่ว่า เอ้าแล้วแบบนี้ทำไมมันต้องเป็นประเทศไทยด้วย เราเป็นประเทศที่น่าสนใจขนาดนั้นเลยเหรอ ซึ่งตรงนี้มันเป็นคำถามที่น่าสนใจมาก เพราะหลายคนมักจะเข้าใจผิดนะครับว่าประเทศไทยเราเป็นเป้าหมายของธุรกิจจีนที่จะมาตีตลาด แต่ในความเป็นจริงเนี่ยมันไม่ใช่ครับ เราเป็นแค่ทางผ่านทางภูมิศาสตร์ที่มันอยู่ในทิศทางเดียวกับเป้าหมายของเขาเท่านั้นเองครับ เพราะตัวผมมองว่าเป้าหมายที่แท้จริงของเขา มันอยู่ที่ประเทศเวียดนาม มาเลเซีย และอินโดนีเซียครับ เพราะทั้งสามประเทศที่ผมพูดมาเนี่ยเขาเป็นประเทศที่มีความเป็นไปได้มากกว่าไทยเยอะ ตลาดบ้านเราถือว่าค่อนข้างอิ่มตัว และใกล้เข้าสู่สภาวะสังคมสูงวัยม มากๆแล้ว ขนาดธุรกิจไทยกันเองยังขยายลำบาก บริษัทจีนใหญ่ขนาดนี้เขาไม่ได้มองว่าไทยคือเป้าหมายหลักของเขาหรอกครับ เพียงแค่ในตอนนี้บริษัทของเขาแห่กันออกมานอกประเทศ ไทยก็เลยเป็นหนึ่งในนั้น มันไม่ได้มีอะไรมากครับ แต่ปัจจัยที่มันทำให้ประเทศไทยน่าสนใจจริงๆเนี่ยหนึ่งเลยคือประเทศไทยเราเป็นสังคมที่เปิดรับอะไรใหม่ๆค่อนข้างง่ายครับ เพราะถ้าเราไปเทียบกับสามประเทศที่ผมพูดถึงก่อนหน้านี้อย่างเช่นอินโดนีเซียและมาเลเซีย การเปิดรับอะไรใหม่ๆมันไม่ได้สูงเท่าบ้านเรานะครับ ถ้าไม่เชื่อใครที่เคยไปใช้ชีวิตอยู่ก็จะรู้นะครับว่าสังคมของเขาค่อนข้างจะมี segment ที่ชัดเจนว่าใครเปิดรับและใครไม่เปิดรับ แต่ถ้าเรามาเทียบกับสังคมไทยของเราเนี่ยผมบอกเลยนะครับว่าเราเปิดกว้างกว่าแบบเทียบไม่ได้เลยครับ เพราะฉะนั้นเราเลยจะเห็นนะครับว่าบริษัทต่างชาติที่เข้ามาทำธุรกิจในบ้านเราหลายๆแห่งก็กอบโกยเงินกันไปเยอะ อะไรพวกนี้มันทำให้ประเทศเราเป็นตลาดที่ยังน่าสนใจครับ และถ้าเราไปเทียบกับเวียดนามเอง เราจะเห็นนะครับว่าถึงแม้เขามีสัดส่วนประชากรที่มีอายุน้อยสูงกว่าบ้านเราก็จริง แต่ประเทศจีนและเวียดนามเนี่ยเขามีข้อพิพาททางทะเลกันเยอะ มันทำให้ประชากรเวียดนามมีภาพจำค่อนข้างลบเกี่ยวกับประเทศจีนครับ ซึ่งอย่างที่ผมบอกนะครับว่าถ้าไปเปรียบเทียบระดับของการต่อต้านธุรกิจจีนของเรากับเวียดนามเนี่ยเราเทียบไม่ติดเลยครับ อย่างตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ เป็นต้นมาในประเทศเวียดนามเองเขามีการประท้วงต่อต้านอำนาจจีนเป็นระยะระยะตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา และความคิดการต่อต้านจีนตรงนี้นับวันมันยิ่งทวีคูณขึ้นเรื่อยๆนะครับ ดังนั้นการบุกตลาดของบริษัทจีนที่เข้ามาในเวียดนามมันก็ไม่ได้เป็นหนทางที่โรยด้วยกลีบกุหลาบครับ และอีกปัจจัยต่อมาที่ทำให้ประเทศเราน่าสนใจที่จะเข้ามาลงทุนสำหรับบริษัทจีนเนี่ยก็คือว่าการแข่งขันในประเทศเรามันไม่ได้เข้มข้นมากนักถ้าเทียบกับที่เขาเจอในประเทศตัวเองครับ เพราะเราต้องพูดกันตามตรงนะครับว่าในประเทศของเราธุรกิจที่เป็นของไทยจริงๆเลยเนี่ยมันอ่อนแอมากๆหรือเรียกว่าแทบจะไม่มีกำลังเลยก็ว่าได้ครับ เพราะแบรนด์ต่างๆที่ยิ่งใหญ่ในประเทศเราตลอดระยะเวลาหลายสิบปีที่ผ่านมา ถ้าเพื่อนๆลองคิดดูดีๆ เขาแทบจะไม่ใช่แบรนด์ไทยเลย ส่วนใหญ่จะเป็นแบรนด์ข้ามชาติมากกว่า ถ้าให้พูดกันง่ายๆแบบไม่อ้อมค้อมเลยเนี่ยก็คือว่าประเทศเราเป็นลูกน้องต่างชาติมานานแล้ว ตอนนี้เราแค่จะมีบอสเพิ่มขึ้นอีกคนหนึ่งนั่นก็คือประเทศจีนเท่านั้นเองครับ ซึ่งที่ผมพูดแบบนี้หลายคนอาจจะไม่ชอบ แต่ผมมองว่าคนไทยเราต้องตระหนักได้แล้วว่าสถานการณ์ของเรามันประมาณไหนกันแน่ การที่เราไปเกลียดจีนต่อต้านจีน มันอาจจะเป็นแค่ปลายทางของปัญหา แต่ต้นทางจริงๆแล้วเนี่ยก็คือว่าธุรกิจที่เป็นของคนไทยจริงๆ มันไม่เคยแข็งแกร่งเลยต่างหากครับ คนไทยแทบจะไม่เคยมีอะไรเป็นของตัวเอง ถึงแม้เราจะมีก็จริง แต่คนที่เป็นเจ้าของก็จะมีอยู่แค่ไม่กี่ตระกูลเท่านั้นแหละครับ ดังนั้นบริษัทจีนที่เขาประเมินตลาดบ้านเรามานานแล้วเนี่ยเขาก็เห็น dynamic ตรงนี้เหมือนกัน การแข่งขันอะไรต่างๆนานา มันเลยไม่ได้ดูยากมาก เพราะจีนเองถ้าเขาจะกระโดดเข้ามาหลักๆแล้วเขาก็จะแข่งขันกับแบรนด์ข้ามชาติเหมือนกัน ซึ่งแบรนด์ข้ามชาติพวกนี้เขาแข่งขันในประเทศตัวเองและประเทศอื่นๆอยู่แล้ว ถ้าเขาสามารถชนะได้ตั้งแต่ต้นทาง ปลายทางในประเทศไทยมันก็ไม่ใช่ปัญหาครับ และเรื่องของต้นทุนในการทำการตลาดเนี่ย ในตอนนี้มันถือว่าเป็นโอกาสทอง เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าทำไม เหตุผลก็เป็นเพราะว่าบริษัทข้ามชาติที่ผมพูดถึงก่อนหน้านี้ ณ ปัจจุบันที่เศรษฐกิจโลกมันย่ำแย่ สิ่งที่เขากำลังทำก็คือว่าเขาจะต้องดึงเงินเอาไปใช้จ่ายทำตลาด เพื่อจะครองส่วนแบ่งที่เขามีในประเทศสำคัญสำคัญเอาไว้ แต่บ้านเราที่เป็นประเทศเล็กๆ เขาไม่ค่อยสนใจขนาดนั้นหรอกครับ ถ้าไม่เชื่อเพื่อนๆลองไปหาข้อมูลย้อนหลังตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาได้เลย บริษัทข้ามชาติพวกนี้เขาจะเอาเราเป็นตัวเลือกหลังๆเสมอครับ มันเลยเกิดเป็นช่องว่างให้กับบริษัทจีนที่เขาจะสามารถมาแย่งส่วนแบ่งจากบริษัทข้ามชาติที่ผมพูดถึงก่อนหน้านี้ได้ เพราะจีนเขาพร้อมที่จะจ่ายตังค์เพื่อจะได้ตลาดบ้านเรา ในห้วงเวลาที่บริษัทข้ามชาติพวกนั้นดึงเงินกลับไปทำตลาดที่มันสำคัญกว่าครับ ซึ่งเรื่องนี้มันเป็นแค่ส่วนเล็กๆของสถานการณ์ทั้งหมดที่ผมพูดถึง ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยมันมีอีกเยอะแยะมากๆ จนผมมั่นใจนะครับว่าท่านนั่งพูดทั้งวันมันก็ไม่หมดหรอกครับ ซึ่งอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าประเทศของเราไม่สามารถต้านทานอำนาจของต่างชาติได้อยู่แล้ว การจะขออะไรมันก็ยากที่จะปฏิเสธ ดังนั้นสิ่งที่เราจะทำได้เนี่ยมันคือการชะลอเวลา โดยการใช้กฎหมายอะไรต่างๆทำให้การเข้ามาของบริษัทพวกนี้มันช้าลง แต่ในที่สุดไม่ว่าจะยังไงเขาก็ต้องเข้ามาอยู่แล้วครับ ดังนั้นผมก็เลยจะมาพูดถึงเรื่องต่อไปในมุมของธุรกิจที่ว่าบริษัทจีนเขาทำยังไง ใช้กลยุทธ์อะไรถึงจับตลาดประเทศต่างๆได้ขนาดนี้ ซึ่งกลยุทธ์ที่หนึ่งเลยเนี่ยก็คือว่าจีนเขาขายของดีในราคาถูก ซึ่งผมถามจริงๆแต่ครับว่าของดีในราคาถูกเนี่ยมันจะมีสักกี่คนบนโลกที่ไม่ชอบ คนไม่ว่าจะรวยหรือจนเขาก็ชอบของดีราคาถูกกันทั้งนั้นแหละครับ มันเลยเป็นเหตุผลที่ทำไมบริษัทจีนไปตีประเทศไหนมันก็ประสบความสำเร็จ บางคนก็อาจจะบอกนะครับว่าเฮ้ยคุณโจ้กลยุทธ์เนี้ยมันง่ายจัง ใครๆก็คิดได้ ซึ่งถูกต้องครับกลยุทธ์นี้มันง่าย แต่ประเทศที่ทำได้จริงๆเนี่ยมันมีแค่จีนประเทศเดียว และผมบอกเลยนะครับว่ากลยุทธ์ที่ดีเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องซับซ้อนนะครับ กลยุทธ์ที่ซับซ้อนดูเหนือกว่าคนอื่นเนี่ยแบบนั้นเนี่ยเราเรียกว่ากลยุทธ์มือสมัครเล่น เพราะกลยุทธ์ที่ดีจริงๆ คือกลยุทธ์ที่ชัดเจนทำตามได้ และอยู่บนพื้นฐานของความได้เปรียบที่เรามีครับ ในกรณีของบริษัทจีนส่วนใหญ่ เขาจะเน้นแค่ของดีราคาถูก และเขาก็ทำแค่นั้นจริงๆครับ เราเลยจะเห็นนะครับว่าบริษัทชาติอื่นๆ พยายามที่จะทำการตลาดอะไรเยอะแยะมากมาย เพื่อจะโน้มน้าวให้คนไปซื้อของของเขา ในวันที่เขาถูกจีนตัดราคา และเทียบเท่ากับคุณภาพได้ครับ และกลยุทธ์ที่สองเลยก็คือว่า จีนเขากล้าทุ่มกับการตลาดออนไลน์ครับ เพราะเราต้องยอมรับนะครับว่าจีนเขาไปบุกที่ไหน เขาไปแบบพายุ เขาไม่ให้คู่แข่งสามารถต้านทานได้เลยครับ อย่างตัวผมเองอยู่กับการตลาดมาตลอด ผมรู้นะครับว่าบริษัทจีนเขาทำการตลาดกันยังไง และเบื้องหลังอะไรต่างๆนานาที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเขาใช้อะไรบ้างถึงประสบความสำเร็จ ผมก็เลยพูดเนี่ยครับว่าบริษัทข้ามชาติอื่นๆ ไม่สามารถสู้เขาได้หรอกครับ เพราะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเม็ดเงิน ความได้เปรียบการผลิตอะไรต่างๆนานา จีนเขามาแบบเต็มรูปแบบ มันไม่ได้เหมือนกับทางตะวันตกที่เขามาแค่ branding อาจจะมีสูตรบ้างอะไรต่างๆ หลักๆ แล้วเขามีแค่นั้น เพราะในบริบทการตลาดสมัยก่อนมันยังทำได้ แต่ทุกวันนี้ในยุคที่บริษัทจีนเขามาถล่มประเทศต่างๆ โดยการทุ่มเงินไม่อั้นแบบนี้ไม่ว่าจะบริษัทอะไรก็สู้ยากครับ และสามเลยก็คือกลยุทธ์การใช้โปรโมชั่นแบบยาแรงครับ เพราะเราอย่าลืมนะครับว่าบริษัทจีนถ้าเขาจะไปถล่มที่ไหนเนี่ยเขาเตรียมยาแรงที่สุดเอาไว้ก่อนเสมอ ซึ่งสิ่งหนึ่งที่มันสะท้อนออกมาเห็นได้ชัดมากๆเนี่ยก็คือวิธีการใช้โปรโมชั่นของเขาครับ เพราะอย่างบริษัทแพลตฟอร์มต่างๆ เราจะเห็นนะครับว่าเขาใช้กลยุทธ์การตัดราคาแบบหนักหน่วงมากๆ อย่างถ้าเป็นแพลตฟอร์มคู่แข่งขายอยู่ หนึ่งร้อย บาท เขาสามารถตัดราคาให้เหลืออยู่ที่ สี่สิบถึงห้าสิบ บาท ซึ่งเพื่อนๆลองคิดดูสิครับว่ามันจะมีสักกี่คนครับที่จะปฏิเสธข้อเสนอนี้ อย่างตัวผมเองถึงแม้จะไม่ใช่คนที่ซื้อของในราคาถูกขนาดนี้ แต่ผมก็เข้าใจแหละครับว่าทำไมลูกค้าในตลาด mass เขาถึงเห็นว่าโปรโมชั่นพวกนี้มันเป็นอะไรที่ดึงดูดมากๆครับ และกลยุทธ์ที่สี่ที่มันขาดไม่ได้เลยเนี่ยก็คือว่าจีนเขาใช้การขยายทุกช่องทางแบบไม่มีขีดจำกัดครับ เพราะโดยทั่วไปบริษัททางตะวันตกเนี่ยเขาค่อนข้างจะให้น้ำหนักไปในเรื่องของภาพลักษณ์ซะส่วนใหญ่ เพราะอย่างที่ผมบอกไงครับว่าหลายๆบริษัทเขามาแค่ชื่อและองค์ประกอบอย่างอื่นอีกนิดหน่อย เขาก็สามารถตีตลาดในประเทศต่างๆได้แล้ว การขยายแบรนด์พวกนี้เขาก็เลยจะจริงจังในเรื่องของภาพลักษณ์ครับ แต่ถ้าเป็นบริษัทจีนทุกวันนี้เขาฉีกตำรานั้นไปแล้ว และเขาใช้ตำราใหม่นั่นก็คือว่าจะขายสินค้าอะไร บริการอะไรก็แล้วแต่เขาจะขยายไปทุกช่องทางที่เขาสามารถขยายได้เพื่อจะไปเจอกับลูกค้าครับ อย่างหนึ่งในตัวอย่างที่มันชัดเจนมากๆเนี่ยก็คือแบรนด์ Dairy Queen เพื่อนๆจะเห็นนะครับว่าก่อนหน้านี้แบรนด์ Dairy Queen เขาทำการตลาดได้ง่ายมาก หลักๆก็ขยายผ่านห้าง คนก็มาซื้อไอศครีมของเขาแบบเทน้ำเทท่าแล้ว แต่สมัยเนี้ยตอนที่เขามีแบรนด์มี่เฉวยของจีนเข้ามาตีตลาดด้วย สภาพแวดล้อมในการแข่งขันเปลี่ยนไปเลยโดยสิ้นเชิง เพราะแบรนด์มี่เฉวยเนี่ยเขาไม่สนนะครับว่าจะต้องเป็นห้างตามตึกแถวหรืออะไรก็แล้วแต่เขาไปทุกที่ครับตราบใดที่ทำเลนั้นเนี่ยมีกลุ่มลูกค้าของเขาเขาก็พร้อมจะไปครับมันก็เลยเป็นเหตุผลที่สภาพแวดล้อมในการแข่งขันของ Dairy Queen ที่เคยทำแบบชิลๆมาตลอด ตอนนี้มันไม่เหมือนเดิมแล้ว เขาก็เลยต้องดีดตัวเองมาเพื่อไปสู้ในสมรภูมิต่างๆ ที่ตัวเขาเองอาจจะไม่ได้ถนัดขนาดนั้น เช่นการไปเช่าพื้นที่ของ เซเว่น อีเลฟเว่น เพื่อจะเปิดสาขาให้ลูกค้าเข้าถึงเขาได้ง่ายมากยิ่งขึ้น ซึ่งอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าเนี่ยมันเป็นแค่ส่วนเล็กๆเท่านั้นเอง ในอนาคตเราจะเห็นอะไรต่างๆอีกเยอะแยะมากกว่านี้ ซึ่งในตอนนี้ ผมอยากจะบอกเพื่อนๆอย่างนะครับว่ากลยุทธ์ของจีนที่เราเห็นมันเป็นแค่ช่วงแรกเท่านั้น ในระยะยาวเนี่ยมันจะเป็นยังไง อันนี้เราต้องไปดูกันอีกที เพราะการเข้ามาในตลาดที่มันหนักหน่วงแบบนี้ยังไงถ้า business model มันไม่ได้แย่จริงๆ มันก็จะได้ผลกลับไปอยู่แล้วครับ แต่ในระยะยาวมันจะเป็นยังไง อันนี้เราต้องคอยดู เพราะในตอนนี้บริษัทพวกนั้นกำลังเมาหมัดของจีนอยู่ อีกไม่นานเนี่ยเดี๋ยวเราจะเห็นชัดเจนกว่านี้ครับสำหรับวันนี้ผมขอให้เพื่อนๆเฮงๆและโชคดีนะครับ